สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคานชั้นล่างนะครับ ก็จะมีการ รื้อไม้ค้ำตัวทีออกนะครับแต่จะใช้เป็นเหล็กปั๊บค้ำยันครับผม สี่เมตรจะใช้สองตัวนะครับผมนะดูครับ หน้าตาของเหล็กปั๊บค้ำยันหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ดูครับ ดูยันกับคานตัวล่างนะ ขึ้นมาด้านบนนะดูครับ ตรงนี้จะเป็นตัว ตั้งระยะครับผมนะแล้วก็จะมีรูสอดเหล็กแล้วก็หมุนเกลียวล็อกนะครับตัวนี้ครับ ดูครับ สี่เมตรสองตัวนะ ตัวนี้ก็จะค้ำไปเป็นอีก สิบวันนะ ฮะหรือว่าใครว่าจะค้ำไปอีกสิบวันนะครับ ก็ทั้งหมดเลยครับผมตรงนี้ดูครับ ก็คือว่าที่รื้อไม้ตัวทีนี้เพื่อจะเอาไว้ เข้าแบบ เข้าแบบชั้นสองต่อไปครับในการรื้อไม้ตัวที ที่กองอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็คือว่าจะมีการรื้อแบบรื้อไม้ตัวทีออกนะครับ เนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวไม้ตัวทีที่ค้ำตอนแรกนะ แล้วก็จะมีการรื้อ หาไม้ รัดคอเสา ตอกไม้เขารัดคอเสาแล้วก็ไม้ค้ำคอเสานะตัวนี้ออกนะตัวนี้ หลังจากนั้นก็จะมีการถอดแบบนะครับ ก็คือว่าจะมีการค้ำยัน ค้ำยันก่อนนะครับ ก็คือว่าถอดถอดไม้ตัวทีออกแล้วก็ค้ำยันเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีการถอดแบบนะครับ ถอดแบบออกนะครับ นะ แล้วก็ใช้ไม้ปั๊บค้ำยันเหล็กสองอัน ต่อสี่เมตรครับ หลังจากที่ถอดมาแล้วนะครับก็จะมีการเคาะทำความสะอาด ตัวขี้ปูนครับแล้วก็จะมีการขึ้นไปโยกดัดให้ ตัวแบบให้อยู่ใน เส้นตรงครับผมนะให้มันตรงนะครับผมจะมีการขึ้นไปดัดครับผมนะ นะครับทำความสะอาดแล้วก็ดัดนะครับแล้วก็จะมีการเข้าแบบครับอยู่ด้านนู้นนะ ทำการเข้าแบบ เข้าแบบซึ่งก็จะเป็นแท่งแท่นเข้าแบบ ที่ผมเคยเสนอไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือว่าจะเข้าแบบเพื่อเทคาน เทคานชั้นสาม ในขั้นตอนต่อไปนะครับนี่จะเป็นการเข้าแบบนะครับอย่างนี้นะ ก็จะค้ำยัน สี่เมตรสองตัวนะครับตัวนี้นะดูครับ สี่เมตรสองตัว นี่จะเป็นตัวขัน เป็นเกลียวขึ้นไปนะครับ ล็อก ตรงนี้จะมีเห็นไหมครับจะเป็นลวดนะลวดห้อยตัวตัวล็อกนี่เป็นเหล็กของมันนะ ตอนนี้ช่างทำการรื้อรื้อแบบออกมานะครับ และเราจะได้เห็นว่าคานชั้นล่าง แบบเต็มๆเลยตอนนี้ครับออกมาเป็นยังไงดูครับ ดูเนื้องานนะครับผม สวยงามครับสวยงามคาน ด้านล่างครับตอนนี้ เสาก็โอเคนะครับผมนะ ส่วนไม้ บล็อกที่เห็นอยู่วางอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นไม้บล็อก ไว้สำหรับ รัดคอเสา ในชั้นสามต่อไปนะครับ นะเป็นก็คือว่าจะมีการเทเสาแล้วก็จะใช้ไม้นี้ขึ้นไปค้ำ ตอกตอกรัดคอเสาแล้วก็ค้ำแบบ ที่จะประกอบในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาดู คานนะครับที่หลังจากที่ได้ถอดถอดแบบหมดแล้ว รูปร่างเป็นยังไงครับดูครับ ก็อยู่ใน โอเคครับดูกันสวยงามครับสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะ ดู ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ถอดแบบมาแล้วนะครับ ก็จะมีการเคาะ ขี้ปูนออกนะครับขี้ปูน เคาะทำความสะอาดนะ หลังจากนั้นก็จะมีการเล็งครับผมนะเล็งว่ามันตรงหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงก็จะมีการขึ้นไปโยกดัดนะครับ ดูว่าเล็งแล้วตรงก็โอเค ทำมากองครับ เพื่อประกอบ แบบ ใช้ชั้นสามต่อไปนะครับ